สำคัญอย่าให้มีน้ำข้องน้ำขังนะ
โอเค
ได้ข้าวจ้าได้ข้าวจ้าได้แบบนี้ พยายามล้างมือใส่แมสได้แบบนี้
แล้วก็เนี่ยลิงนะ
ลิงเยอะ ขอมันมีหลายฟูงจ้าวันนึงเป็นหกเจ็ดฟูงเนาะ ยาวฟูงนี่ลงขึ้นลง
แบบไหนความเข้าใจของเรา
ไม่นะถ้าพูดถึงไงเขาพูดพูดกันทั่วไปนะ เพราะว่ามันสัมผัสคนทุกคนได้ถ้าพูดถึงว่าแต่เราเราไม่ไม่กลัวไม่กลัวเราอยู่กับมันไง ซึ่งเราป้องกันเอาเองนะแบบนี้
ต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีเชื้ออยู่ ซึ่งก็ติดมาสู่คนวิธีการติดจากลิงมาหาคนก็เนี่ยคนไปจับมันมากิน มันในทีวีอะไร
นั่น
จะมีตัวนี้เยอะอยู่ อ๋อต่างชาตินะแต่ว่ามาเที่ยวภูเก็ต
ได้ฟังทีวีไหมเมื่อกี้
คือไม่ได้ดูที่
Oh, that's in the Yeah. They like egg, you give them egg. Photo, photo. Yeah, don't touch. You want this one? Give me. Yeah.
Wait, wait, photo.
Oh, <laughs> too late.
Now they just take.
Handen en eten ook uit, daar is niks mis mee. Nou, ze zijn thuis
Alex, come see.
ขายสวยดีนะ ขายดีให้เป็นชุมชน ขายให้ดี
ยิ้มอยู่ เรื่องโรคฝีดาษวานรหรือฝีดาษลิงนะคะก็จะเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังสำหรับประเทศไทยนะคะเราประกาศเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังหมายถึงว่าเราก็มีการเฝ้าในในสถานบริการต่างๆนะคะ โรคนี้ค่ะมันไม่มันความรุนแรงมันน้อยองค์การอนามัยโลกก็เลยยังไม่ประกาศว่าเป็นภาวะฉุกเฉินของของทั่วโลกนะคะก็ของไทยก็เราประกาศเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็มีการจัดระบบเฝ้าระวังอยู่สำหรับจังหวัดพังงาเราก็มีระบบเฝ้าระวังตามมาตรการค่ะก็คือเราจะเฝ้าระวังคนที่มีอาการ เข้าได้กับโรคนี้ค่ะเช่นมีไข้มีผื่นมีอ่อนเพลียตามคลินิก ของโรค โรคโรคผิวหนัง หรือคลินิกนิรนามที่เผื่อเผื่อเพราะว่าเนื่องจากว่าโรคนี้มันอาจจะมีว่ามีแผลที่อวัยวะเพศเขาอาจจะมาปรึกษาหรือมารักษาที่คลินิกนิรนามหรือคลินิกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แล้วก็เราก็จะมีได้ทำหนังสือแจ้งให้ทุกโรงพยาบาลเฝ้าระวังในกลุ่มนี้อยู่นะคะ ถ้าถ้ามีอาการคนที่เข้าข่ายหรือเข้าได้กับโรคนี้เราก็จะมีการเก็บตัวอย่างส่งตรวจเพื่อเพื่อตรวจ ยืนยันอีกทีนะคะ ซึ่งในส่วนของจังหวัดพังงาเราก็ยังไม่พบคนที่เข้าเข้าข่ายพวกโรคนี้นะคะ สำหรับประเทศไทยเราก็มีผู้ป่วยยืนยันแล้วเมื่อวานนะคะหนึ่งรายที่ภูเก็ตนะคะ ก็จะเป็นชาวต่างประเทศที่มาจากประเทศไนจีเรียนะคะ ก็ในในส่วนของจังหวัดพังงาเรามีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องตื่นตระหนกมากนะคะ เอ่อเราก็ ให้เน้นเรื่องการป้องกันตัวเองนะคะ อย่างเช่นใส่หน้ากากอนามัยล้างมือเป็นประจำนะคะ ก็แล้วก็อย่าไปสัมผัสคนที่ที่เราเห็นแล้วก็มีแผลผุพองเนี่ยค่ะ เราอย่าไปสัมผัสโดยตรงนะคะ หรือถ้าสัตว์เนื่องจากว่าโรคนี้เป็นรังโรคอยู่ที่สัตว์ที่เป็นฟันแทะอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลิงเป็นหนูเป็นกระต่ายอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อย่าไปสัมผัสมันโดยเขาโดยตรงอะนะคะ ก็หลังจากสัมผัสก็ให้ล้างมือ ทำความสะอาดดูแลสุขอนามัยตัวเองให้ดี ก็จะสามารถป้องกันโรคนี้ได้สำหรับแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นที่นี่นะคะถ้ำสุวรรณคูหาจะมีลิงเยอะนะคะ มีนักท่องเที่ยวมาให้อาหารลิง ทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตะกั่วทุ่งนะคะ เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานก็ได้ให้มา มาให้คำแนะนำนะคะ ว่าเเราจะต้องดูแลตัวเองอย่างไร ของบรรดาพวกแม่ค้าต่างๆนะคะ ให้คำแนะนำนักท่องเที่ยวว่าอย่าไปสัมผัสลิงโดยตรง สัมผัสแล้วก็ต้องไปล้างมืออะไรค่ะ น้องเขาก็ได้มาดำเนินการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว